มหาวิหาร Notre Dame แห่งปารีสนะครับหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของโลก ที่เคยเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้บางส่วนในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา รวมไปถึงส่วนปลายยอดของมหาวิหาร ซึ่งเป็นผลงานศิลปะอายุนับร้อยปีอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ล่าสุดได้รับการบูรณะซ่อมแซมอย่างสมบูรณ์แล้ว และเตรียมเปิดให้เข้าชมปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ
All Member สุขรัวๆแลกลุ้นฟินๆ ใช้คะแนนเลือกลุ้นรางวัลผ่าน เซเว่น App
สำหรับผลงานสถาปัตยกรรมส่วนปลายยอดของมหาวิหารนะครับที่โดนไฟไหม้ไป เป็นผลงานการออกแบบตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ของวียอแลเลอดุก สถาปนิกชาวฝรั่งเศสในยุคคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ผู้ที่มีชื่อเสียงจากงานบูรณปฏิสังขรณ์สิ่งก่อสร้างจากยุคกลางโดยตัวปลายยอดทำจากไม้โอ๊กบ่มแชมเปญแกะสลักสูงถึง เก้าสิบหก เมตร น้ำหนักมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ตัน และถึงแม้จะไม่สามารถกู้ผลงานชิ้นนี้จากความเสียหายจากเหตุไฟไหม้ได้ แต่ทางฝรั่งเศสก็ได้ตัดสินใจใช้เทคโนโลยีในปัจจุบัน ช่วยถอดแบบและสร้างส่วนปลายยอด ตามที่สถาปนิกเคยออกแบบไว้ทั้งหมด โดยใช้คอมพิวเตอร์ย้อนรอยการออกแบบจากภาพถ่ายและข้อมูลต่างๆ ใช้เวลาในการคำนวณไปกว่า หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมง จนได้ผลลัพธ์ออกมา ปลายยอดของมหาวิหารที่สร้างขึ้นชิ้นใหม่นี้นะครับ จะเป็นการนำไม้โอ๊กกว่า หนึ่งพัน ชิ้น ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปีจากทั่วทั้งประเทศฝรั่งเศส มาประกอบเข้าด้วยกันให้มีทรงคล้ายกับที่สถาปนิกเคยออกแบบไว้ ส่วนการผลิตชิ้นส่วนต่างๆนั้นจะผลิตในโรงงานที่แคว้นลอแรน ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส ก่อนที่จะส่งกลับมาติดตั้งในพื้นที่ ทั้งนี้การติดตั้งปลายยอดของมหาวิหารต้องใช้นั่งร้านต่อสูงขึ้นไปจากส่วนบนของอาคารกว่า สี่สิบแปด ชั้น คิดเป็นนั่งร้านที่มีน้ำหนักกว่า หกร้อย ตัน โดยการติดตั้งเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน และเสร็จสิ้นในวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา และมีกำหนดการเปิดตัวมหาวิหาร Notre Dame แห่งปารีสอีกครั้งในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ